ใส่
เบิ่งดูตรงเธอเบิ่งดู
สองเด สองเด
เหือคอยเสียม
สามเด
หืมตึง
สี่เด
จกเล็ก
โอ้ย
ห้าเด
หมงก้อย
กลับมาบอกอันเก่าอีกกันดู
สงเกาหลีตักสิงปล่อยหลง
พี่น้องครับฟังเด้อครัววราลำซิ่งมีหมูแดดเดียวพี่น้องทักเข้าไปที่เพจไหนครับ
บอกได้รอบเดียว
เอ่อเฟซบุ๊กของก๊อฟวราพลบุรพาเลยครับ
ก๊อฟวราพลบูรพา
สัง สังเกตเบิ่งง่ายๆถ้าเป็นของเราเอาลงทอดปุ๊บมันนี่แข็งขึ้นลวดนี่
เอาจริงๆก็บางสั่น
มันสิยำบ่ค่อยได้ปานใดมัน
โอ
บ้านนี้ทอ้ดแล้วกูสิบอกให้แม่มึงสิขายหมูหยังไม่จะไขมันทอดออกแล้วอันเป็นซีนนั่นบอกทอดมากกว่ามันหมอย
ย
เอาบ่แม่นเจ้า
โอ้ ยมันฝอยมันนุ่ม
มันจังหนักเวลาข่อยสั่งกิโลนี่มันมันจังหนัก
บ่แม่น บ่แม่นเจ้าบ่รู้จักมันเป็นหมูทอดไร้น้ำมัน หาบ่น้ำมันใส่เอาถิ่มในลงมันก็ออกมาจากนี่น้ำมัน แต่ก็ทอดด้วยอันนี้
หมูเวลาแดดเดียวพระเมียคือจืออยู่
เออ
ตากแดดแห้งมาได้ผลยานน้ำหนักลด
พี่น้องไม่ได้เบ้าไม่ได้เบ้าเล่นดอกเบ้าอีหลีเอาโมเมน
อีหลีตัว
บ่แม่นบ่ได้เว้าอีหลี
ไม่ได้เบ้าอีหลีดอกเบ้าเล่นคือก็หมายมาครัววราลำซิ่งพี่น้องหมูแดดเดียวพี่น้องโอ้ย
เออ
เอา
ครัววราลำ
อุ้ย อุ้ยในช็อตเด็ดอีกแล้ว
ครัววราลำซิ่งนะพี่น้องเด้อหมูแดดเดียวเฝ้าไปอุดหนุนเพิ่นเนาะเออ
หมูแดดเดียว เฟซยังก็
กอบวราพลบุรพา
ก็
กอบ
วราพล
กอบ วราพลบูรพา
หรือว่า
นามสกุลนั้นก่อนน่ากลัวมาก
ไม่อันนี้
บูรพา
ไม่หรือว่าทักไปอ่า ครัวครัววราลำซิ่งหมูแดดเดียวแฟนเพจนะครับผม
อืม
ตามส
มี
ผู้ติดตามผู้
ติกเกอร์
มีเพจลามใช่ใช่ครับสองคน
ติดตามเท่าไหร่สองคน
มีมียายไผกับฮอตซี่เออคนที่สามกับ อันไอโต้งไมพัสลี
เออ กากะล่องไปพี่น้องเอาเอาเบิงล่องโลโก้เบิงเพลินล่องไปนะครับผมซ่องนี้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยบ
ตอนนี้หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นพี่น้อง
าท
สี่แพ็คเท่ากับหนึ่งกิโลผู้ใดจะได้หนึ่งกิโลก็คือจะได้สี่แพ็คสองแพ็คนี่คือ
เครื่องกิโล
ครึ่งกิโล
เครื่องกิโลนี่
อ่า
นี่เครื่องกิโล
ที่เขาเห็นเปียกมันอย่างนี้มันอยากมันบ่พอเครื่องกิโล
เอาพี่น้องค่อยพอการหักการสนับสนุนการพี่น้องผู้ใดอยากได้หมูเดียวเดียวทักไปที่เฟซ
กอฟวราพลบุรพาครับผม
ก๊อฟวราพลบูรพานะครับพี่น้องเฮงๆมันๆน้ำกันอร่อยอร่อยน้ำกันเด้อ
บุรพาเนี่ยเขา